สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง i Pok ขอนำเสนอ New Mini Cooper SE สองพันยี่สิบสี่ รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โฉมใหม่วิ่งได้ไกลกว่าเดิม Mini Cooper SE ใหม่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบใหม่ ยกแผงจากขุมพลังของมอเตอร์พลังงานไฟฟ้าพละกำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยสิบแปด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายในเพียง หกจุดเจ็ด วินาที แบตเตอรี่ที่มีความจุ ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง และมีระยะทางการขับขี่สูงสุดถึง สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ขนาดตัวถังความยาว สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ดีไซน์ภายนอกยังคงสื่อถึงแก่นแท้ของความเป็น mini ในตำนาน โดยยังคงรูปทรงกระทัดรัด ช่วงหน้าที่สั้นและคล่องตัว โดยที่มือจับได้รับการดีไซน์ใหม่ให้ราบเรียบไปกับตัวรถเรียบง่าย ตัวถังปราศจากซุ้มล้อและไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถ จึงช่วยให้เสริมดีไซน์โดยรวมให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทรงแปดเหลี่ยม เสริมเส้นสายการดีไซน์ที่คมชัดยิ่งขึ้น ยังมาพร้อมกับไฟหน้าทรงกลมและไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ ล้อขนาด สิบแปด นิ้ว สีทูโทนที่ผลิตจากอลูมิเนียมรีไซเคิลสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบสไตล์มินิมอลยังคงความคลาสสิกและเรียบง่ายของ mini โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่น mini คลาสสิกปี หนึ่งเก้าห้าเก้า หน้าจอกลางแสดงผล โอ แอล อี ดี ทรงกลมความละเอียดสูง คมชัด และมีฟังก์ชันการทำงานที่ครอบคลุมทุกการใช้งาน จอแสดงผล Head Up Display ด้านหลังพวงมาลัย ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากเลนถนน New Mini Cooper SE รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โฉมใหม่ ดีไซน์มินิมอล วิ่งได้ไกล สี่ร้อยสอง กิโลเมตร มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เปิดตัวที่ไทยราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามช่อง i Pok ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ